สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ จะนำทุกคนไปรู้จักกับประเทศเปรูนะคะ ประเทศเปรูตั้งอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ มีเมืองหลวงชื่อกรุงลิมา และเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศเปรูนะคะ ที่ตั้งของประเทศเปรูตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศ ติดมหาสมุทรแปซิฟิก ก่อตั้งในปี 1535 โดยฟรานซิสโก ปิซาโร ผู้นำชาวสเปนนะคะ ที่เข้ามายึดอำนาจในพื้นที่แถบลาตินอเมริกา จากอาณาจักรอินคาอันแสนยิ่งใหญ่ ประเทศเปรูมีที่เที่ยวมากมายนะคะ และที่เราจะพาทุกคนไปชมก็คือมาชูปิกชูค่ะ มาชูปิกชูเป็นเมืองโบราณอยู่บนยอดเขาสูงนะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาในแนวเทือกเขาแอนดิสที่สูงใหญ่ที่สุดในโลก ความสูงกว่า 2,430 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ เป็นซากเมืองโบราณของอารยธรรมอินคา ถึงจะหลงเหลือแค่ซากปรักหักพัง แต่ก็ยังเป็นซากที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เลยทีเดียวนะคะ มาชูปิกชู ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองกุสโก ประเทศเปรูค่ะ ความมหัศจรรย์ของมาชูปิกชู คืองานก่อสร้างขั้นสุดยอด โดยใช้หินยึดเข้าด้วยกัน ด้วยการตัดแต่งหินอย่างแม่นยำ จนเรียงซ้อนกันได้อย่างสนิท ทั้งหมดถูกสร้างด้วยหินในลักษณะเป็นขั้นบันได ไล่ลงมาเป็นชั้นๆ ตามความชันของเชิงเขา โดยมีขั้นบันไดกว่า 3,000 ขั้นนะคะ และที่น่าทึ่งมากก็คือ การวางผังเมืองที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ทั้งเรื่องทำเลที่ตั้ง การวางระบบน้ำ การเกษตร รวมถึงสิ่งปลูกสร้างกว่า 200 หลัง โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ส่วน คือส่วนของพื้นที่ทำการเกษตร ส่วนพื้นที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นที่อยู่ของกษัตริย์ นักปราชญ์และคนทั่วไป และส่วนที่ 3 คือส่วนของศาสนสถานค่ะ ที่นี่มีจุดน่าสนใจหลายแห่งนะคะ แต่ที่ไม่ควรพลาดคือประตูแห่งแสงอาทิตย์ The Sun Gate เป็นเส้นทางที่ชาวอินคาสร้างขึ้น เพื่อเดินทางจากสวนเกษตรไปสู่มาชูปิกชู โดยที่นี่จุดชมวิวสวยงามมากค่ะ โดยเฉพาะช่วงพระอาทิตย์ขึ้น นั่นคือวิหารสุริยะที่เห็นนี้นะคะ เป็นวิหารครึ่งวงกลม ที่สร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีถวายเครื่องบูชาแก่สุริยเทพ และที่นี่ยังบรรจุพระศพของกษัตริย์อินคา แท่นหินอินติฮัวตานา หินพิธีกรรมที่ถูกจัดให้หันไปทางดวงอาทิตย์ เป็นที่สำหรับบูชายัญสัตว์ต่างๆ บางคนเชื่อว่าใช้เป็นนาฬิกาแดดหรือปฏิทิน เราได้รู้จักกับมาชูปิกชูมาพอสมควรแล้วนะคะ ทีนี้จะขอพูดถึงบุคคลที่มีความสำคัญคนหนึ่ง คือไฮแรม บิงแฮม นักโบราณคดีชาวอเมริกัน ย้อนกลับไปในวันที่ 24 กรกฎาคม 1911 ตัวเขาเองได้พบซากเมืองโบราณ ตั้งอยู่บนสันเขา ซึ่งเชื่อมยอดเขาสองยอด ที่คนพื้นเมืองเรียกว่ามาชูปิกชู ผลงานการค้นพบของบิงแฮม ได้รับการเผยแพร่ให้โด่งดังไปทั่วโลก เมื่อวารสาร National Geographic ได้ตีพิมพ์ภาพ รายงานการสำรวจ และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งเล่ม ต่อมาในปี 1983 ยูเนสโกก็ประกาศขึ้นทะเบียนมาชูปิกชูเป็นมรดกโลก และในวันที่ 7 กรกฎาคม คศ 2007 มาชูปิกชูได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่นะคะ ทั้งนี้จากการลงคะแนนทั่วโลก ทั้งทางอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ สถานที่ต่อไปคือกรุงลิมานะคะ เป็นเมืองหลวงที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเปรู แบ่งออกเป็นเขตเมืองเก่าซึ่งเป็นศูนย์กลางประวัติศาสตร์ และเขตเมืองใหม่ซึ่งเป็นย่านธุรกิจและที่พักมากมาย ทำให้เป็นศูนย์กลางของการค้าระดับประเทศ การเงิน การท่องเที่ยว องค์กรยูเนสโกประกาศให้ที่นี่เป็นเมืองมรดกโลกในปีคศ 1988 ค่ะ ในใจกลางเมืองลิมา มีอาคารสำคัญอย่างเช่น พระราชวังรัฐบาล และพระราชวังอาร์คบิชอป ตลอดจนสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียล ซึ่งล้วนสวยงามสะดุดตานะคะ โดยเฉพาะศาสนสถานเช่น ซานโตโดมิงโกคอนแวนต์ที่สวยงามอลังการ อันควรค่าแก่การเยี่ยมชม สถานที่ต่อไปคือมหาวิหารแห่งลิมาที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโบสถ์โรมันแคทอลิก เป็นกลุ่มสถาปัตยกรรมโบราณสไตล์โคโลเนียล เป็นโบสถ์คริสต์นิกายโรมันแคทอลิก สร้างเมื่อปี 1535 และสร้างเสร็จในปี 1649 นะคะ ด้านหน้าของวิหารมีประตูทางเข้าขนาดใหญ่ 3 ทางค่ะ ประตูตรงกลางเรียกว่าโปตาดาเดลเปดน หมายถึงประตูแห่งการให้อภัย และขนาบข้างด้วยหอคอยสูง มียอดแหลมในสไตล์นีโอคลาสสิก ส่วนด้านในมีภาพวาด Way of the Cross หรือทางสู่กางเขน คือภาพที่บรรยายถึงช่วงสุดท้ายในชีวิตของพระเยซู และทางเดินฝั่งซ้ายมีห้องสวดมนต์ที่มีหอล้างบาปเก่าแก่ ซึ่งระหว่างการปรับปรุงโบสถ์พบภาพโบราณในห้องสวดมนต์นี้ด้วย ที่เห็นอยู่นี้คือพีระมิดฮัวกาปุกเอียนนานะคะ เป็นซากพีระมิดโบราณที่คาดว่าสร้างระหว่างปีคศ 200 ถึง 700 ตั้งอยู่ในย่านมิราฟลอเรส เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่สำคัญที่สุดของลิมาค่ะ โดยนักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้วัฒนธรรม และความเชื่อโบราณที่น่าสนใจได้ที่นี่ สถานที่ต่อไปคือเมืองกุสโกนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิอินคาค่ะ และปัจจุบันเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดของเปรูเลยนะคะ ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอนดีส บนความสูงประมาณ 3,300 เมตร เมืองกุสโกเคยเป็นเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิอินคาที่รุ่งเรืองที่สุดในดินแดนอเมริกาใต้ ปัจจุบันก็ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายของอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองอยู่ทั่วทั้งเมืองนะคะ เป็นการผสมผสานสถาปัตยกรรมโคโลเนียลกับวัฒนธรรมเกชัว ผู้คนส่วนมากเป็นชาวพื้นเมืองค่ะ และจะแต่งตัวสวยงามด้วยงานหัตถกรรมสีสันสดใส ถือเป็นแหล่งวัฒนธรรมชนพื้นเมืองเปรูที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองกุสโกมีที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายแห่งค่ะ เช่นจัตุรัสอามาส โดยเปโดรเดวาลดิเวีย ได้สร้างจัตุรัสนี้ขึ้นในกลางกรุงซานติอาโกเมื่อปี 2084 เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดตลาดนัด และเป็นลานฝึกอาวุธ ปัจจุบันเป็นสวนสาธารณะขนาดย่อมนะคะ บริเวณโดยรอบยังมีมหาวิหารเมโทรโพลิตัน มีจัตุรัสแห่งนักรบ และมีน้ำพุจัตุรัสกลาง ซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมของทุกคนในเมือง ชาวอินคาบอกว่าเป็นหัวใจของเสือพูม่า เพราะว่าถ้ามองจากมุมสูง จะเห็นเมืองกุสโกเป็นรูปเสือพูม่านั่นเองนะคะ นี่คือโบสถ์และอารามซานฟรานซิสโกค่ะ ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมืองลิมานะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ 17 ผสมผสานสไตล์โคโลเนียลและบาโรก ตัวอาคารมีสีเหลืองโดดเด่น มีทั้งโบสถ์ อาราม และสุสาน ที่นี่ได้ถูกจดบันทึกให้เป็นมรดกโลก ร่วมกับสถาปัตยกรรมต่างๆ ในบริเวณศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเมืองลิมา ในปีค.ศ. 1991 ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือภูเขาสายรุ้งนะคะ เป็นประติมากรรมที่สร้างสรรค์จากธรรมชาติ บางคนเรียกว่าภูเขาสีรุ้ง หรือวินิคุงกาในภาษาเปรูค่ะ ตั้งอยู่ในเทือกเขาแอนดิส มีระดับความสูง 5,200 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลนะคะ ภูเขาสายรุ้งเกิดจากการผสมผสานกันของแร่ธาตุหลากสี มีทั้งหมด 14 ชนิด สีสันสวยงามมาก มีริ้วสีเขียวครามม่วงอ่อนและสีทอง ซึ่งทอดเรียงรายไปตามแนวเขา ภูเขาแห่งนี้ค้นพบเมื่อประมาณ 10 ปีที่ผ่านมานะคะ จากการละลายหิมะที่ปกคลุม ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวประมาณ 1,500 คนต่อวัน ภูเขาสีรุ้งยาว 4 กิโลเมตร ทำให้นักท่องเที่ยวเพลิดเพลินกับสีสันที่สวยงามตลอดเส้นทางค่ะ นี่คือโกลกาแคนยอนนะคะ อยู่เหนือแม่น้ำโกลกาในแคว้นอาเรกิปาทางใต้ของเปรูค่ะ เป็นหนึ่งในหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลก ลึกถึง 4,160 เมตร ซึ่งลึกกว่าแกรนด์แคนยอนในรัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกาถึง 2 เท่าเลยนะคะ ปัจจุบันหุบเขาแห่งนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เข้าชมมากกว่า 160,000 คนต่อปีค่ะ นี่คือเทือกเขาคอร์ดิเยราบลังกานะคะ เทือกเขานี้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเทือกเขาที่สูงที่สุดในโลก เป็นเสมือนสวรรค์ของนักปีนเขา เพราะความท้าทายและความสวยงามของเทือกเขาแห่งนี้ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของดอกปูย่า ดอกไม้ยักษ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีดอกไม้แห่งเทือกเขาแอนดีสค่ะ นี่คือเมืองวาคาชินาค่ะ เป็นเมืองจิ๋วที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลทรายสุดกว้างใหญ่ในเมืองอิคานะคะ ความแปลกของเมืองนี้ก็คือมีทะเลสาบตามธรรมชาติ ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยทะเลทรายทั้งหมด และเนินทรายอันสูงชันก็กลายเป็นสถานที่เล่นสไลเดอร์ของนักท่องเที่ยวอีกด้วย บริเวณโดยรอบทะเลสาบจะมีต้นปาล์มสีเขียวสดใส พร้อมทั้งรีสอร์ทร้านอาหารสุดหรูหรามากมาย ที่นี่จึงเป็นที่เที่ยวพักผ่อนยอดนิยมของคนเปรูค่ะ ปิดท้ายด้วยเทศกาลแม่พระแห่งกันเดลาเรีย เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นเพื่อถวายสักการะแด่พระแม่มารี มารดาของพระเยซูตามความเชื่อทางศาสนาคริสต์ ถือเป็นประเพณีท้องถิ่นดั้งเดิมของแคว้นปูโน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการนำเที่ยวชมเปรู ขอขอบคุณข้อมูลและภาพจากเว็บ thaipost.net เว็บ travel สนุก .com 926733 เว็บ depositphotos.com เว็บ newsmthai.com เว็บ google.com เว็บ ththpanorama.com เว็บ travelaroundtheworld.com เว็บ breasttraveler.wixsite.com เว็บ thestandard.co เว็บ thaiwikipedia.org เว็บ travelkapuk.com เว็บ ktc.co.th เว็บ pantip.com topic 39015481 เว็บบอร์ดโพสจุง .com 1446985 ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ โชคดีค่ะทุกคน